แล้วเจ๊ก็จะหมุนหมุนหมุนเลยจ้า เครื่องก็จะใส่น้ำแข็งลงมาตรงนี้ อ่า ได้แล้ว แล้วก็เรนโบว์ ต่อไปก็ราดนมลงไปด้านบนแบบนี้ สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้มาพบกับเจ๊อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ก็มาขายน้ำแข็งใส พร้อมกับท็อปปิ้งเยอะแยะมากมายเลยละจ้า เร่เข้ามาจ้า เร่เข้ามา
โอ๊ยร้อนจังเลย
อืม ร้อนจังเลยเนอะอีฟ
นั่นน่ะสิ งั้นเราไปหาอะไรเย็นๆกินกันไหมเมลจัง
ก็ดีนะ ฉันอยากกินน้ำแข็งใสจังเลยอ่ะอีฟ
อืม น้ำแข็งใสเหรอ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราไปกินน้ำแข็งใสร้านเจ๊กันไหม ฉันเห็นเจ๊มาเปิดร้านน้ำแข็งใสด้วยนะ
ว้าว จริงเหรอ ไปกันไปกัน
จ้า
ปะว้าว น้ำแข็งใส
สวัสดีค่ะเจ๊
จ้า สวัสดีจ้าเด็กๆ
ท็อปปิ้งร้านเจ๊มีเยอะมากๆเลยอะ
ใช่แล้วล่ะจ้า เลือกได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ
งั้นของหนูขอเอาเม็ดบุกสีฟ้า เยลลี่สีแดง เรนโบว์ แล้วก็วุ้นชมพูค่ะเจ๊ ราดน้ำสีแดง สีเขียว แล้วก็สีเหลืองค่ะ
ส่วนของหนูขอมุกสีม่วง เรนโบว์หัวใจ เม็ดบุกแดง กับบุกเขียวนะคะเจ๊ ราดน้ำสีส้ม สีชมพู สีฟ้าด้วยค่ะเจ๊
ได้เลยจ้า งั้นไปนั่งรอเจ๊ก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่งเปิดพัดลมเย็นๆรอเจ๊ก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะ อันดับแรกเจ๊ก็จะใส่น้ำแข็งลงไปในเครื่องใส่น้ำแข็งนะจ๊ะ ปิดฝา วางถ้วยรองน้ำแข็ง แล้วเจ๊ก็จะหมุนหมุนหมุนเลยจ้า เครื่องก็จะใส่น้ำแข็งลงมาตรงนี้ อ่า ได้แล้ว นี่น้ำแข็งใสของเราจ้า เทลงมาตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็มาตักท็อปปิ้งของหนูอีฟกันเลยจ้า มีเม็ดบุกสีฟ้า เยลลี่สีแดง แล้วก็เรนโบว์สุดท้ายก็วุ้นชมพูจ้า อีกถ้วยของหนูเมลจัง มีมุกสีม่วง เรนโบว์หัวใจ เม็ดบุกสีแดง เม็ดบุกสีเขียว ต่อไปเจ๊ก็จะตักน้ำแข็งใสลงไปในถ้วยเลยนะจ๊ะ แบบนี้ ทำทั้งสองถ้วยเลย แล้วก็ทำอีกถ้วย เพื่อที่เราจะเอามาประกบกันแบบนี้นะจ๊ะ นี่ได้แล้ว แล้วอีกถ้วยก็ทำเหมือนกันแบบนี้ เสร็จแล้วเจ๊ก็จะเอามาราดน้ำแดง ราดน้ำสีเขียว แล้วก็สีเหลือง ส่วนของเมลจัง เอาน้ำสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีส้ม ต่อไปก็ราดนมลงไปด้านบนแบบนี้ ทำทั้งสองถ้วยเลย นี่เสร็จแล้ว ใส่หลอด นี่เสร็จแล้วจ้า น้ำแข็งใสมาแล้วจ้าเด็กๆ
เย้เย้เย้น้ำแข็งใสร้านเจ๊น่ากินมากๆเลยค่ะ
แถมยังได้ถ้วยใหญ่มากด้วย ท็อปปิ้งก็เยอะค่ะ
ถูกใจเมลจังมากๆเลยล่ะค่ะ
อืม เออ ร้อนจังเลยร้อนจังเลย เจ๊ครับผมขอน้ำแข็งใสหน่อยครับทำงานมาเหนื่อยร้อนมากๆเลยครับ
ได้เลยจ้า เอาท็อปปิ้งอะไรดีจ้า
ผมขอเยลลี่รวมหลากสีพิเศษบุกด้วยครับแล้วก็อย่าลืมราดน้ำหวานสีเขียวเขียวด้วยนะครับเจ๊
ได้เลยจ้า นั่งรอเจสักครู่นะจ๊ะคุณฮัก
ครับผม
เจก็จะใส่น้ำแข็งให้คุณฮักก่อนนะจ๊ะ นี่ได้น้ำแข็งมาแล้ว ต่อมาก็ใส่ท็อปปิ้งเยลลี่หลากสี สีชมพูด้วยนะจ๊ะ ใส่พิเศษให้คุณฮักเยอะๆเลย นี่อีกพิเศษพิเศษไปเลย นี่จ้า เยอะๆไปเลย สีม่วงด้วย นี่จ้าได้แล้ว แล้วก็มาตักน้ำแข็งกันเลยจ้า แบบนี้อีกถ้วย เอาไว้ประกบกันนะจ๊ะ นี่เลย ราดน้ำหวานให้คุณฮัก ราดสีม่วง สีฟ้า สีเขียว ราดสีเขียวเยอะๆเลย ราดนมด้านบนแบบนี้ ท็อปปิ้งกุหลาบพิเศษให้ด้วยเลย ใส่หลอด เสร็จแล้วจ้า น้ำแข็งใสพิเศษของคุณฮักมาแล้วจ้า
ว้าว สุดยอดน่ากินมากๆเลยล่ะครับ ท็อปปิ้งเยอะถูกใจมากๆเลยครับ แบบนี้ผมมีแรงทำงานต่อสบายเลยล่ะครับ
จ้า
ของผมเป็นเท่าไหร่ครับเจ๊
ของคุณฮักเป็นสามสิบบาทจ้า
นี่ครับเจ๊
จ้า ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ครับผม งำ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 
ว้าว โอ้โห น้ำแข็งใสน่ากินจังเลย
อ้าว สวัสดีจ้าหนูสโนไวท์
สวัสดีค่ะเจ๊ วันนี้เจ๊มาขายน้ำแข็งใสเหรอคะ
ใช่จ้า สนใจไหมจ้า ท็อปปิ้งเยอะๆเลยนะจ๊ะ
ว้าว ดีจังเลยค่ะ หนูกำลังอยากกินอยู่พอดีเลย งั้นหนูเอาท็อปปิ้งมุกสีเขียว เยลลี่สีแดง กับสีม่วง แล้วก็ท็อปปิ้งกุหลาบ ท็อปปิ้งหัวใจ ราดนมเยอะๆด้วยนะคะ ส่วนน้ำหวานหนูขอสีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีแดงค่ะเจ๊
ได้เลยจ้า งั้นไปนั่งรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
เจ๊ก็จะใส่น้ำแข็ง ได้แล้วจ้า น้ำแข็ง ต่อไปก็ใส่ท็อปปิ้ง ใส่มุกสีเขียว เยลลี่สีแดง สีม่วง ท็อปปิ้งกุหลาบ ท็อปปิ้งหัวใจ ตักน้ำแข็งลงไป แล้วก็ประกบกัน ราดน้ำหวานสีชมพู สีเหลือง สุดท้ายก็ราดสีแดง ราดนมด้านบนต่อเลย แบบนี้ ใส่หลอด เรียบร้อยแล้ว มาแล้วจ้า น้ำแข็งใสของหนูสโนไวท์จ้า
ว้าว สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเจ๊ ของหนูเป็นเท่าไหร่คะ
ของหนูสโนไวท์เป็นยี่สิบบาทจ้า
นี่ค่ะเจ๊
ขอบคุณมากนะจ๊ะที่มาอุดหนุนเจ๊ ทานกันให้อร่อยนะจ๊ะ
ค่ะ ว้าว เย็นสดชื่นจังเลย
ใช่ใช่อร่อยมากด้วย
งำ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 มีแรงขึ้นมาเลยโอ้โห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 
อย่าลืมกดติดตามช่อง Fairy Doll ที วี ของพี่นุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ